สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะวันนี้จะมาให้แนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรคุณยายเดี๋ยวก็จะขึ้นหน้าจอให้เลยนะคะท่านผู้ชมคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สูตรแอดนะคะแอดก็จะขึ้นเลย ขึ้นให้เลยนะคะ3 งวดแล้วนะ3 งวดแล้วนะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมคะสูตรก็ มีเข้ามีหลุดเนาะพูดถึงว่าเนาะเดี๋ยวนี้แอดไม่ได้ให้ดูสูตรนะของแอดน่ะ แอดก็จะลงเม็ดเดียวเลย แล้วก็เลขเด่นนะคะ เด่นวันนี้แอดให้ที่1นะคะ1เด่น1 1มี10 16นะคะท่านผู้ชม ส่วนสูตรคุณแอด ส่วนสูตรคุณแอดส่วนสูตรคุณยายนะคะ เดี๋ยวแอดก็ขึ้นให้เลยนะคะ แล้วก็สรุปของคุณยายนะคะ เพราะว่าบางท่านก็เพิ่งเข้ามาติดตามเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ตรงกับวันที่ 10 วันพุธนะคะท่านผู้ชมค่ะกรกฎาคมเนาะ